สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงโครงการหนึ่งที่พวกเราทำค่ะ
โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวบุญพิทักษ์หนูแท่น สอง นางสาวพิรดากันตาฐานิช สาม นางสาวกอบกุลกองวิเชียร สี่ นางสาวจินตลาก้อนมณี ห้า นางสาวณัชชาเจริญสาร หก นางสาวณัฐธิดาพันสอน เจ็ด นางสาวอโนมาวัชราอาภาไพบูลย์
ในยุคปัจจุบัน ปัญหาขยะพลาสติกได้กลายเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญระดับโลก เนื่องจากไม่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ส่งผลให้เกิดการสะสมในสิ่งแวดล้อม ซึ่งขยะพลาสติกที่พบมากที่สุด คือขวดน้ำดื่มแบบใช้ครั้งเดียว ที่ถูกบริโภคทุกวัน และนำกลับมารีไซเคิลเพียงไม่ถึงหนึ่งในสี่ของปริมาณทั้งหมด นำไปสู่หลักการและเหตุผลของการจัดทำโครงการ ตู้หยอดขวดแลกเงินค่ะ โดยพื้นที่ที่เราตัดสินใจเลือกนะคะ คือบริเวณมหาวิทยาลัยบูรพา เพราะตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความเจริญทางเศรษฐกิจ มีทั้งนักศึกษาและนักท่องเที่ยวหมุนเวียนตลอดทั้งปี ทำให้ในพื้นที่นะคะมีการสร้างขยะจำนวนมากโดยเฉพาะขวดพลาสติก ปัญหาที่ตามมาคือการคัดแยกขยะ ขวดพลาสติกนะคะ เป็นของที่เมื่อใช้เสร็จ คนมักจะไม่ได้เห็นค่าของมัน และหากเก็บรวบรวมไว้เอง การขายขวดให้พ่อค้าคนกลาง ก็จะได้ราคาต่ำ ทำให้ทุกคนนะคะขาดแรงจูงใจในการแยกขวดเพื่อรีไซเคิล เรานะคะเล็งเห็นปัญหานี้กัน จึงเกิดเป็นแนวคิดในการพัฒนาตู้หยอดขวดแลกเงินขึ้น ตู้นี้นะคะจะสามารถรับซื้อขวดในปริมาณน้อย แต่ให้ผลตอบแทนในปริมาณที่เหมาะสม คุ้มค่า และเข้าถึงง่าย เป็นระบบจัดการขยะที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับพฤติกรรมของผู้บริโภคในชีวิตประจำวันได้จริง โดยจะมีวัตถุประสงค์ด้วยกัน สอง ข้อนะคะ คือ หนึ่ง เพื่อสร้างตู้หยอดขวดรีไซเคิลลดปริมาณขยะพลาสติก สอง เพื่อให้ตู้หยอดขวดเป็นที่รู้จักในประเทศไทย ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งวิธีการดำเนินงานจะเริ่มจากการเก็บรวบรวมข้อมูล มีการเก็บจากเอกสารทั้งสองประเภทคือ เอกสารชั้นต้นที่จะเก็บข้อมูลสถิติการใช้และการทิ้งขวดพลาสติกภายในมหาวิทยาลัยบูรพา และเอกสารชั้นรองที่นำมาจากบทความจากต่างประเทศเกี่ยวกับการใช้ตู้หยอดขวดหรือ Reverse Vending Machine และสื่อหรือบทความที่นำเสนอแนวทางการรีไซเคิล นอกจากนี้ยังมีการสัมภาษณ์นักศึกษา บุคลากรในมหาวิทยาลัย หรือแม้แต่บุคคลทั่วไป เพื่อสำรวจพฤติกรรมการใช้ขวด ก่อนจะนำข้อมูลที่ได้มาตรวจสอบ วิเคราะห์ และสรุปผลการวิเคราะห์ จุดเด่นของโครงการนี้ คือการนำขวดพลาสติกมาหยอดที่ตู้ เพื่อแลกเป็นเงินหรือคะแนนสะสมได้ แม้จะมีแค่ขวดเดียว ก็สามารถแลกได้ทันที เพียงสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียน และระบบจะประมวลมูลค่าขวด และโอนผลตอบแทนในรูปแบบของเงินหรือแต้มสะสม ผู้ใช้งานสามารถถอนเงินได้จริง ผ่านระบบอัตโนมัติ ตัวตู้เป็นจอสัมผัส ใช้งานง่าย รวดเร็ว และเข้าถึงได้ทุกคน อีกทั้งยังเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยลดปริมาณขยะ กระตุ้นให้ผู้คนเห็นคุณค่าของการรีไซเคิล และสร้างความตระหนักรู้ในการรักษาสิ่งแวดล้อมร่วมกันได้ โดยกลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลัก คือนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยบูรพา ซึ่งมีขวดน้ำใช้ในชีวิตประจำวัน และต้องการรีไซเคิลอย่างสะดวก ส่วนกลุ่มลูกค้ารอง คือประชาชนรอบมหาวิทยาลัยที่สามารถเข้ามาใช้บริการ และช่องทางการสื่อสาร เราจะใช้ทั้งสื่อออนไลน์ เช่น Instagram และ Facebook ขององค์การนิสิต และสื่อออฟไลน์อย่างป้ายประชาสัมพันธ์ ในจุดสำคัญของมหาวิทยาลัย รวมถึงการสื่อสารแบบปากต่อปาก เพื่อเพิ่มการรับรู้ และสร้างแรงจูงใจในการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น ด้านความสัมพันธ์กับลูกค้า เรามุ่งเน้นการเข้าถึงง่ายและมีส่วนร่วม ผ่านการติดตั้งตู้ในพื้นที่สัญจรหลัก ทำให้การแยกขยะเป็นเรื่องใกล้ตัว พร้อมเป็นสื่อการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงผลประโยชน์ส่วนตัวกับความรับผิดชอบต่อสังคมได้ ด้านทรัพยากรหลัก ประกอบด้วยบุคลากรด้านเทคนิค การตลาด และประชาสัมพันธ์ รวมถึงพันธมิตรอย่างบริษัทรับซื้อขวด และหน่วยงานสิ่งแวดล้อม ตลอดจนระบบเทคโนโลยีที่ดูแลซอฟต์แวร์ และฐานข้อมูลของตู้หยอดขวดนี้ ด้านกิจกรรมหลัก เริ่มต้นจากการติดตั้งตู้ต้นแบบที่โรงอาหารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เพื่อทดสอบระบบและสำรวจการใช้งาน จากนั้นร่วมมือกับบริษัทรีฟันจำกัด ผู้ผลิตตู้ และสภานิสิตในการโปรโมทผ่านช่องทางต่างๆ พร้อมรับฟังความคิดเห็น เพื่อนำไปปรับปรุงก่อนขยายโครงการให้ครอบคลุมทั่วมหาวิทยาลัย ซึ่งพันธมิตรหลักของเราได้แก่บริษัทรีฟันจำกัด และเครือข่ายนิสิตที่ช่วยประชาสัมพันธ์และสนับสนุนโครงการนี้ให้เกิดขึ้น โดยโครงสร้างต้นทุนจะมีทั้งต้นทุนคงที่ เช่น ค่าผลิตและติดตั้งตู้ ค่าพื้นที่และระบบไฟฟ้า ส่วนต้นทุนผันแปร คือค่าขนส่งขวดไปยังโรงงาน และค่าบำรุงรักษาตู้ตามการใช้งานที่เกิดขึ้น เรามีการวางแผนกลยุทธ์ทางการเงิน โดยใช้เงินลงทุนร่วมกับบริษัทพาร์ทเนอร์ มีรายได้จากการขายขวดพลาสติกให้โรงงาน และรายได้เสริมจากโฆษณาบนตัวตู้ หรือระบบสะสมแต้มออนไลน์ หากผลตอบรับดี จะขยายสู่มหาวิทยาลัยอื่นและชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งผู้ได้รับประโยชน์คือผู้ใช้ที่ได้รับเงินตอบแทนและความสะดวกสบายในการทิ้งขยะอย่างถูกวิธี มหาลัยจะมีระบบจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสิ่งแวดล้อมที่จะดีขึ้น เนื่องจากขยะพลาสติกลดลง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้แก่ทีมผู้จัดทำ บริษัทรีฟัน พันธมิตรทางธุรกิจ และกลุ่มนิสิตภายในมหาวิทยาลัยบูรพา และผลลัพธ์ทางสังคม คือการลดปริมาณขยะพลาสติก สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียน คืนรายได้ให้ผู้ใช้ และปลูกฝังพฤติกรรมแยกขยะ พร้อมประยุกต์เทคโนโลยีให้เข้ากับการรักษาสิ่งแวดล้อม ในชีวิตประจำวัน สุดท้ายนี้ บทสรุป เราจะเห็น pain point คือ หนึ่ง การขาดต้นทุนที่เพียงพอในการจัดซื้อตู้ขวดอัตโนมัติ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีค่าใช้จ่ายสูง สอง มีความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับระบบการจัดการขวด หลังจากที่ผู้ใช้นำมาหยอดตู้ ในช่วงแรกมีปัญหาเกี่ยวกับการขนส่งและการส่งต่อให้กับโรงงานรีไซเคิล สาม เกิดความท้าทายที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งกับพ่อค้าคนกลาง ที่ทำธุรกิจรับซื้อของเก่าอยู่แล้ว เนื่องจากจะทำให้กลุ่มรายได้ของพ่อค้ากลุ่มนี้ลดลง และถึงแม้โครงการตู้หยอดขวดจะมีข้อจำกัดในบางประการ แต่ก็ยังมีคุณค่าและประโยชน์หลายด้าน โดย Gain Point ของโครงการนี้ คือการสร้างสิ่งตอบแทนให้กับผู้ใช้ โดยสามารถขายขวดในปริมาณน้อย และยังได้รับผลตอบแทนทันที ทำให้รู้สึกว่าการแยกขยะคุ้มค่าต่อการลงมือทำ ในด้านสิ่งแวดล้อม โครงการนี้ก็ช่วยลดปริมาณขวดพลาสติกที่กลายเป็นขยะได้ และยังมีคุณค่าด้านการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพราะสามารถนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาประยุกต์ให้เข้ากันได้ หลังจากเพื่อนๆได้ฟังโครงการนี้ พวกเราอยากให้เพื่อนๆ ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัยมากขึ้น หมั่นแยกขยะ หมั่นใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า แล้ววันนี้พวกเราขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ